ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ คลิปนี้หวานจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่เราทำงานกันนะคะ บรรยากาศอันวุ่นวายแล้วก็เรื่องราวมากมายในร้านอาหารแต่ละวันกันค่ะ วันพุธจะเป็นวันแรกที่เราเปิดร้านของอาทิตย์นี้กันนะคะ ทุกเช้าวันพุธหวานก็จะมาแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่างานมันเยอะมากเราจะต้องทำใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ตอนเย็นเราปิดร้านตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์เราจะมาเปิดอีกทีก็วันพุธของทุกอย่างเราก็จะทำใหม่หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหวานก็จะสั่งมาใหม่หมดเลยนะคะ จะสดๆทั้งนั้นเลย ซอสก็จะต้องมาทำใหม่หมดเลยค่ะ งานจะเรียงอยู่ในหัวตั้งแต่เย็นวันอังคารแล้วค่ะ ทุกคนก็ต้องมาคิดว่าเช้ามาจะทำอะไรก่อนอะไรหลังดีนะคะ
สาวเสิร์ฟงาม สาวเสิร์ฟงาม มื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดี เอ้ย เบาๆ พอเบาๆ เมียเจ้าสิมา
แต่ถึงเราจะยุ่งวุ่นวายขนาดไหนเราก็จะหยอกล้อกันนิดๆหน่อยๆพอคลายเครียดค่ะทุกคน วันนี้หวานมีเชฟระดับ 2 ดาวมิชลินด้วยนะคะ ทุกคนมาทานข้าวกันค่ะ หวานก็เลยจัดเมนูเซตเมนูไทยให้เชฟคนนี้กันค่ะ แต่จะจัดแบบด่วนๆนะคะ เพราะว่าเชฟบ่ายโมงครึ่งเชฟเขาจะต้องไปแล้วค่ะ เขาจะนั่งรถไฟกลับบ้าน เราก็เลยต้องรีบทำค่ะ จานแรกเลยเมื่อกี้นี่ก็จะเป็นคาปาโชของกุ้งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของทอดที่เราทำค่ะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นกุ้งมังกรย่างสดๆนะคะ นี่ก็จะเป็นลาบปลาทูน่าค่ะทุกคน ลาบปลาหวานก็จะทำสไตล์ไทยเลยค่ะ เป็นปลาทูน่าสดๆนะคะ ส่วนกุ้งมังกรหวานก็จะทำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ให้กินแกล้มค่ะ แต่หวานจะทำไม่เผ็ดแค่นั้นเองค่ะ เมื่อกี้ตอนที่เชฟผ่าท้องยังสังเกตว่ากุ้งยังดิ้นอยู่เลยนะคะ สดกว่านี้ก็หน้าแม่ค้าแล้วค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เราทำงานกันด้วยความกดดันค่ะทุกคน เพราะว่าลูกค้าก็เยอะแล้วอีกอย่างเราก็กลัวมันออกมาไม่ดีนะคะ หวานก็จะต้องวิ่งไปช่วยเสิร์ฟด้วยค่ะวันนี้ เมื่อเช้านี้แฟนหวานไปส่งของตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับมาก็บ่ายโมงค่ะทุกคน หวานก็เลยต้องไปช่วยดูเด็กเสิร์ฟว่าเขาโอเคกันไหมนะคะ เพราะว่าเที่ยงลูกค้าเขาจะรีบกินรีบไปค่ะ ก็คือโต๊ะนั้นก็รีบโต๊ะนี้ก็รีบค่ะ คือแบบกดดันมากเลยค่ะ ทุกคนกลัวจานออกมาไม่ดีนะคะ เราก็พยายามสุดๆเลยค่ะ นี่ก็คือกุ้งกับปลาหมึกผัดเส้นหมี่ซั้วนะคะ แล้วก็ซอสพริกเผาโหระพาค่ะทุกคน ต่อมาหวานก็มาทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ หวานใช้มะเขือลายแบบไทยด้วยนะคะ พอดีว่าหวานไปได้มาจากสวนสดๆค่ะ แล้วโหระพาก็เยอะเลยค่ะ ก็เลยทำแกงเขียวหวานสไตล์ไทยไปเลยนะคะ วันนี้ หวานใช้เป็นไก่บ้านด้วยนะคะ ทุกคนไก่บ้านมันจะเหลืองหอมค่ะ หวานจะย่างก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอามาแกงกับน้ำซอสค่ะ ไหนจะวิ่งออกไปเสิร์ฟไหนจะวิ่งเข้ามาทำกับข้าวนะคะ ทุกคนแต่ก็ต้องสู้ๆค่ะ วันนี้น้องตะวันมาช่วยเสิร์ฟด้วยนะคะ พอดีว่าวันนี้ มีกลุ่มครูที่โรงเรียนของน้องตะวันค่ะ แล้วก็มีอาสาสมัครด้วยนะคะ เข้ามาทานข้าวกันค่ะ หวานเชิญเข้ามาทานข้าว เพราะว่าเขาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือเด็กๆ ที่โรงเรียนเวลาจัดกิจกรรมอะไรนะคะ หวานก็เลยอยากตอบแทนเขาที่เขาช่วยเหลือเด็กๆ ดูแลเด็กๆ ค่ะ หวานก็เลยเชิญเขามาทานข้าวกันนะคะ เราก็เลยจัดเมนูไทยด้วยค่ะ น้องตะวันออกไปเสิร์ฟเองเลยค่ะ เสิร์ฟเองเก็บจานเองด้วยนะคะ วันนี้น้องตะวันโต๊ะนี้เขาดูแลของเขาเองค่ะ หวานก็ปลื้มใจมากเลยที่ลูกทำได้ ส่วนคนนี้ก็คือเชฟชื่อดังนะคะ 2 ดาวมิชลินของฝรั่งเศสอีกแล้วค่ะ วันนี้เขามาเยี่ยมเยียนนะคะ หวานก็เลยจัดเมนูไทยให้เขาได้ลองชิมอาหารไทยของเราค่ะ เขาก็ดีใจมากเลยนะคะ บอกว่าอาหารอร่อย แต่เขาก็ต้องรีบกลับนะคะ เพราะว่าเขามีธุระค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่ทันรถไฟนะคะ ส่วนสาวเสิร์ฟคนนี้นางชื่อว่าแองเจล่านะคะ นางเป็นสาวบราซิลค่ะ เต้นเก่งมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพานางเต้นนะคะ นางก็ชอบเต้นค่ะ ส่วนวันนี้เรามีข่าวดีของน้องออกซังด้วยนะคะ น้องออกซังเรียนจบแล้วค่ะทุกคน น้องสอบผ่านแล้วนะคะ น้องดีใจมากเลย ตอนนี้น้องอายุ 18 แล้ว น้องมาอยู่กับเราตั้งแต่อายุ 16 ค่ะทุกคน เป็นเด็กฝึกงานนะคะ ทำงานครึ่งหนึ่งไปโรงเรียนครึ่งหนึ่งค่ะ แต่สัญญาฝึกงานของเขาจะหมดเดือนกันยานะคะ ถึงตอนนั้นถ้าเรายังจ้างเขาต่อ เขาก็จะได้เงินเดือนปกติเหมือนพนักงานทั่วไปแล้วค่ะ เขาก็เลยดีใจมากเลยค่ะ ที่เขาสอบผ่านแล้วก็เรียนจบ เพราะว่าต่อไปนี้รายได้ของเขาก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ วันนี้เรามีแขกกรุ๊ปใหญ่นะคะ เมื่อกี้เราจัดไปเป็นสลัดนะคะ สลัดเซซ่าค่ะ สำหรับ 24 คนนะคะ ต่อมาจานต่อมาก็จะมาเป็นปลาย่างค่ะ เสิร์ฟกับผัดผักแล้วก็ข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ซอสหัวกุ้งค่ะ บรรยากาศอันวุ่นวายเที่ยงของเราก็ผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นแล้วค่ะทุกคน ตอนกลางวันเราก็ได้ไปพักกันคนละ 3 ชั่วโมงค่ะวันนี้ แล้วก็มาลุยงานกันต่อตอนเย็น ส่วนบรรยากาศตอนเย็นก็จะชิลกว่าตอนกลางวันค่ะทุกคน เพราะว่าตอนเย็นลูกค้าเขามีเวลานะคะ เขาก็จะไม่รีบไม่เร่งเท่าไหร่ค่ะ วันนี้คุณพ่อมีเพื่อนมาหาด้วยนะคะ คุณพ่อก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนนะคะ ชิลๆ เลยค่ะ ส่วนเพื่อนคุณพ่อคนนี้ก็เป็นเชฟดาวมิชลินเหมือนกันค่ะ มีร้านอาหารเชฟหนึ่งดาวมิชลินที่เมืองนีมเหมือนกันค่ะ วันนี้เรามีเชฟมาเยี่ยมทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งรอบเที่ยงรอบเย็นเลยค่ะ หวานก็จัดเซตเมนูไทยเหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เรื่องราวเยอะแยะมากมายในแต่ละวันในร้านอาหารของเรานะคะ แต่ไม่ใช่ว่าหวานจะทำงานชิลตลอดนะคะทุกคน บางวันก็มีมั่งค่ะ ทะเลาะกับสามี ทะเลาะกับทีมงานนะคะ บางวันยังคิดเลยค่ะว่าจะเปลี่ยนอาชีพนะคะ แต่พอเห็นหน้าลูกแล้วก็ความคิดมันก็เปลี่ยนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราทำทุกวันนี้ก็เพื่อเขานะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ